สวัสดีครับ วันนี้มาดูงานจับเสียมนะครับ จับเสียมมุมหน้าต่างมุมเสานะครับ ลักษณะการจับเสียมก็จะดึงแนวนะครับ ดึงแนว เส้นเอ็นนะครับ ว่าเส้นเอ็น เราจะฉาบหนาข้างละ1เซน นะครับ ข้างละ1เซนของผนังงานก่อสร้างของเรานะครับ เสียมที่ใช้ก็จะเป็นเสียมพลาสติกนะครับ การจับเสียมก็จะง่ายขึ้น นะครับ ขอบเสียมขอบอะไรมันก็จะไม่แตก นะครับ ทีนี้ช่างก็เริ่มจับเสียมนะครับ เสียมพลาสติกเป็นเสียมลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เสียมพลาสติก กล่องนึง มีจำนวน100เส้นนะครับ100เส้นยาวเส้นละ2เมตรนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับผมสั่งมา1กล่องนะครับลองใช้งานดู นี่ช่างก็เริ่มไล่จับนะครับ จับเสียมมันก็จะเป็นร่อง นะครับนี่ก็แนวเสาลองดูว่ามุม จะใช้ ด้านข้างเท่าไหร่ก็วัดดึงแนวเอ็นนะครับดึงแนวเอ็นแบบนี้ นะครับใช้ลูกบิด นะครับ ผมเสียมไปด้วยประมาณนี้นะครับ มันก็จะตรงมันขอบปูนขอบอะไรก็จะไม่แตกนะครับ มันก็จะเรียบร้อยขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ฉาบได้มุมนะครับ ลักษณะของเสียมนะครับเสียมสำเร็จรูปก็จะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกเขาจะฉีดร่องเป็นแบบนี้ เป็นรู มุมด้านบนก็เป็นความสูงประมาณ7มิล นะครับ ลักษณะนี้ นะครับปูนก็จะโผล่มาตามรูตัวนี้แล้วเราค่อย ปาดเก็บอีกทีนึงนะครับ การใช้งานก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็ทาบร่องทาบไป กับปูนที่เราขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะตรง นะครับอันนี้ผมลองทาบดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ใช้งานก่อเกือบ 100% แล้วนะครับ ก็เหลือแค่ หน้าประตูห้องน้ำนะครับอีก2ชุดแค่นั้นก็จะครบแล้ว ช่าง เสียมก็จะเสียมนำนะครับ เสียมนำก่อนเดี๋ยวช่างฉาบก็ฉาบตามนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆของหน้างานที่วันนี้นะครับ ก็เหลือช่างทำอยู่ประมาณ3คน นะครับก็เลยจับเสียม ด้านหน้าก็เป็นเสาตกแต่ง นะครับก่อเป็นอิฐมอญเพื่อให้ดูมีความแข็งแรงหน่อยนะครับ ปูหินทรายด้านหน้า นะครับ นี่วันนี้มาดูการจับเสียมเริ่ม เรียนรู้นะครับเริ่มหัดจับไป นะครับ ก็เตรียมพร้อมปูนฉาบนะครับปูนฉาบมาใช้เสือมอนต้านะครับมอนต้าสำหรับฉาบอิฐมวลเบา ครับ โอเคครับวันนี้มาดูงานจับเสียมก็ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวจับได้เยอะเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูว่า หน้างานมันจะเป็นประมาณไหนในการจับเสียมแล้วงานมันจะเรียบร้อยขนาดไหนเวลาฉาบ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ